สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องร้อยแปดสาระของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการทำช่อเข็มกลัดดอกไม้ติดหน้าอกกันนะคะ ซึ่งวันนี้ดอกไม้ที่ใช้ก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ แล้วก็เขียวนะคะ ก็คือใช้ใบสีเขียวนั่นเองนะคะ ก็อันนี้นะคะบอกเลยนะคะ แอมก็เพิ่งทำจริงจังเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ทำไมแอมถึงเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อยากให้รู้ว่านะคะ แอมทำครั้งแรกยังทำได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ยากเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ แอมจะเลือกเป็นใบไม้นะคะ ซึ่งขนาดของใบไม้ก็จะต้องมีขนาดไม่ใหญ่มากเนาะ เพราะว่าช่อที่เราจะใช้กลัดหน้าอกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาดไม่ใหญ่นะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆตามในคลิปเลยนะคะ แอมก็จะเลือกเป็นใบไม้นะคะ แล้วก็ใช้ดอกแต่งดอกแซมนะคะ เป็นสีขาว และแอมก็จะพันด้วยฟอลาเทปนะคะ สีเขียว อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือพันพันไปเรื่อยๆนะคะ ความจริงนะคะ เราสามารถจัดช่อรวมกันนะคะ แล้วก็พันเทปทีเดียวได้นะคะ แต่อันนี้นะคะ แอมก็คือเพื่อให้เขาแบบ ช่อเขาอยู่ทรงสวยนะคะ แล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการจัดทรงนะคะ แอมก็เลยจะจะพันทีละชั้นนะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราเพิ่มใบเข้าไปหนึ่งใบอย่างเงี้ย เราก็จะพันหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้เขาแบบอยู่ทรงอย่างนั้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆแต่งดอกไม้ที่เราต้องการใช้ใส่เข้าไปอีกนะคะ แล้วเราก็พันไปทีละชั้นนะคะ ก็คือถ้าเราฝึกทำใหม่ๆนะคะ มันอาจจะยากนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าเราแบบทำช่อแรกแล้วนะคะ ช่อต่อไปเราก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เห็นเลย ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ แล้วในขณะที่เราแบบพันไปทีละชั้นนะคะ เราก็สามารถดูว่าเราจะเพิ่มอันไหนหรือจะลดอันไหนนะคะ ก็แอมก็ทำไปเล็งไปเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการทำแบบนี้นะคะ มันอยู่ที่ความชอบนะคะเพื่อนๆอ่าบางคนอาจจะมองว่าสวย บางคนอาจจะมองว่าไม่สวยนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพอใจนั่นเอง ค่ะ ช่อของแอมก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการแทรกการเสริมนะคะ อดอกแต่งที่แอมใช้นะคะ ก็บางทีนะคะ เขาจะอยู่ติดก้านแบบนี้เนาะ เราสามารถดึงออกได้นะคะ เพื่อนๆดึงออกจากก้านนะคะ เพื่อให้เราสามารถพันง่ายขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้นะคะแอมก็จะพันฟอลาเทปนะคะ ลงมาจนสุดนะคะ แล้วเราก็จะทำการตัดก้านนะคะ ตัดก้านให้เขาเท่ากันนะคะ ก็คือความยาวของก้านก็อยู่ที่เรากำหนดเลยนะคะ ว่าเราอยากได้ความยาวขนาดไหนนะคะ ก็ตัดไอ้ช่วงตัดก้านนี่นะคะ มันก็จะยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นครีมของเพื่อนๆต้องคมนะคะ หรือถ้าเราตัดทีเดียวทั้งหมดไม่ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดทีละก้านนะคะ เพราะก้านดอกไม้น่ะ เขาจะทำด้วยลวดนะคะ ค่อนข้างจะแข็งนะคะ แอมน่ะจะได้แผลจากการจัดดอกไม้บ่อยมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าก้านดอกไม้เนี่ยค่ะ บางทีเราก็เผลอนะคะ เขาก็คือจะแหลมมากเลยนะคะ อ่าพอตัดก้านเสร็จนะคะ แอมก็จะทำการพันฟอลเทปนะคะ ก็คือพันทั่วเลยนะคะ เพื่อปิดก้านด้านล่างด้วย จะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ เวลาที่เราเอาไปติดนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วย ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดไม่รู้จะบอกว่าเบอร์อะไรดีนะคะ เพื่อนๆก็ตามภาพเลยนะคะ อันนี้ไม่แพงนะคะ เข็มกลัดนี้จะมี สิบสอง อันนะคะ แอมซื้อมาอยู่ที่ เจ็ด บาทเองค่ะ ก็เราก็จะเอามาทาบไว้ด้านหลังนะคะ ที่เราพันฟอลเทปแล้วนะคะ ก็คือเอามาทาบไว้ด้านหลังตรงก้านดอกไม้ เราสมควรจะเอา เข็มกลัดนั้นอยู่ด้านบนๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆเพื่อเวลาที่เราเอา ช่อดอกไม้ไปกัดกับเสื้อนะคะ เขาจะได้ไม่หัวทิ่มหรือหัวคว่ำลงมานั่นเองนะคะ เพราะว่าดอกไม้เนาะ ถ้ายิ่งเราใส่เยอะหรือพุ่มใหญ่เนี่ย เขาจะยิ่งมีน้ำหนักเยอะนะคะ มันจะทำให้แบบหัวของช่อดอกไม้เรานะทิ่มลงด้านล่างจะไม่สวยงามนะคะ หลังจากที่แอมพันฟอลเทปเสร็จแล้วนะคะ แอมก็จะใช้ริบบิ้นสีขาวนะคะ ก็คือเป็นริบบิ้นผ้าเนาะ ขนาดก็คือจะเป็นขนาดเล็กเลยนะคะ ที่แอมใช้ตอนนี้นะคะ ก็แอมก็จะพันนะคะ พัน พันเหมือนกับพัน เทปเลยนะคะ แต่แอมจะจะเหลือปลายไว้นิดนึงเพื่ออะไร เพราะว่าถ้าเราพันไปแล้วนะคะ อ่า มันไม่มีตัวล็อกน่ะ มันจะทำให้ริบบิ้นที่เราพันน่ะ ไหลเลื่อนลงด้านล่างนะคะ อันนี้แอมก็คือจะเอาไว้มัดกับอ่า ปลายริบบิ้นนะคะ ที่เราพันกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นปืนยิงกาวนะคะ สามารถหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ กาวร้อนก็ได้ค่ะ สามารถยึดริบบิ้นติดกับตัวของ ก้านที่เราพันไปก่อนได้นะคะ เพื่อให้เขาแบบติดแน่นนะคะ แล้วก็ไม่หลุดนะคะ แต่สำหรับแอมเนาะ แอมก็สะดวกที่จะพันแบบนี้นะคะ ก็คือพันจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็พันจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็สุดท้ายแอมก็จะไปมัดปมนะคะ กับชายริบบิ้นที่แอมเหลือไว้เมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆ อ่าอยากจะบอกว่าเวลาที่เรามัดหรือเราตัดปลายริบบิ้นแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆน่ะใช้ไฟแช็กนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ รนให้อ่าปลายริบบิ้นเกิดความร้อนนะคะ เขาจะได้ไม่ไม่หลุดลุ่ยนะคะ โอเคค่ะ แอมก็จะมัดแบบในคลิปเลยนะคะ อันนี้คือทำตามความเข้าใจของแอมเองนะคะ และแอมก็คิดว่ามันอาจเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยทำนะคะ แต่อยากลองทำเองนะคะ ก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แอมก็จะเล็มปลายออกให้สั้นเนาะ กรรไกรก็ไม่ค่อยคมค่ะ เหมือนเหมือนใช้งานมานานแล้วสงสัยต้องมีการปรับเปลี่ยน ค่ะ พอเราอ่าตัดออกอย่างนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาปรับช่อนะคะ มาแต่งช่ออีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็กัดเข็มกลัดของเราไว้อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้มันโดนมือของเรานะคะ เวลาที่เราทำขั้นตอนอื่น ยังนะคะเพื่อนๆยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วแอมก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ สีขาวของเราเหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นโบนะคะ บอกเลยว่าการทำโบแบบนี้แอมก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่เราก็มาศึกษาและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ การทำโบเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มความเก๋นะคะ หรือใครจะไม่ทำก็ได้นะคะ ถ้าว่าไม่ชอบนะคะ แต่แอมก็คือคิดว่ามันน่าจะเก๋ดีนะคะ แอมก็เลยใส่เป็นโบสีขาวเข้าไปนะคะ ก็เริ่มจากการมัดนะคะ มัดริบบิ้นนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็มัดตามคลิปเลยนะคะ ก็คือมัดธรรมดาเนี่ยค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูตามนะคะ ก็เพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะทำโบเก่งกว่าแอมนะคะ แต่อันนี้แอมบอกเลยว่าก็เป็นการฝึกทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าแอมทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่า การที่แอมทำนะคะ ก็คือเกิดจากการเรียนรู้และก็ลองทำนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เคยทำแบบแอมแล้วทำได้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ปรับแต่งทรงโบของเรานะคะ โอ้ ออกมาสวยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะทำการตัดนะคะ ตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ ให้เขาแบบ อ่า มีความเฉียงสวยงามนะคะ เป็นมุมสวยงามเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ที่แอมบอกว่าเราก็ใช้ไฟแช็กหรืออะไรก็ได้นะคะ รนปลายริบบิ้นนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นเขาหลุดลุ่ยออกมานั่นเองนะคะ ปรับแต่งทรงนิดหน่อยก็เสร็จแล้วนะคะ
สำหรับช่อดอกไม้ติดหน้าอกของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ หากเพื่อนๆอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถาม หรือสามารถทักแอมได้ที่เพจ Facebook ชื่อเดียวกับชื่อช่องนี้เลย ยินดีตอบทุกคำถามที่ตอบได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ